สวัสดีวันนี้คือ การถ่ายคลิปคลิปแรกของผมใน เอ่อ เอ่อ ตัวตนที่ไม่ใช่จริงของผม ผมชื่อว่าพี่เมียผม ผมเป็นตุ๊กตาที่อาผูกผูกไว้โดยมือของพี่เมีย โอ้ นั่น นั่นมือพี่เมีย โอ้ ทักทายเขาหน่อยสิอ่ะ ผม มา เพื่อมาบอกว่าการใช้อ่ะเพื่อไม่หมุน หมุนเลยเว้นหัว โอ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 อะโอ
อืม
เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับชมผม ผมเวียนหัวแล้ว ขอบคุณ ครับ ไปแล้ว